สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Sync Stock ไปยังทุกร้านค้าพร้อมกันนะคะ โดยประโยชน์การใช้งานฟังก์ชันนี้ค่ะ จะช่วยให้ร้านค้าสามารถจัดการสต็อกสินค้าทุกร้านค้าพร้อมกันได้ในกรณีที่ร้านค้ามีสินค้าที่เป็นชนิดเดียวกันและลงขายในหลายแพลตฟอร์มนะคะ แต่จะต้องดำเนินการผ่านระบบ BigSeller เท่านั้นค่ะ ซึ่งการใช้งานฟังก์ชันนี้นะคะ จะมีข้อควรระวังก็คือ หนึ่ง ก่อนเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังแนะนำให้ตั้งค่าจำนวนสินค้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะสองค่ะ ต้องดำเนินการจัดการออเดอร์และปรับสต็อกผ่านระบบ BigSeller เท่านั้นค่ะ ถึงจะสามารถตัดสต็อกสินค้าได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีการซิงค์สต็อกไปยังร้านค้าทุกแพลตฟอร์มกันนะคะ ฟังก์ชันการซิงค์สต็อกไปยังร้านค้าทุกแพลตฟอร์มค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ ตั้งค่า เอส เค ยู ร้านค้าให้เหมือนกันทุกร้านค้าค่ะ ขั้นตอนที่ สอง ค่ะ สร้าง เอส เค ยู Merchant ในระบบ BigSeller และทำการจับคู่กับ เอส เค ยู ร้านค้าค่ะ พร้อมทั้งเพิ่มสต็อกให้กับ เอส เค ยู Merchant ค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ เพิ่มกฎการอัปเดตนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ สาม นะคะ ก็คือการเพิ่มกฎการอัปเดตนะคะ การเพิ่มกฎการอัปเดตนี้นะคะ จะเป็นการตั้งเงื่อนไขที่บอกให้ระบบ BigSeller ค่ะ ยิงสต็อกไปยังร้านค้าไหนบ้าง แล้วก็แพลตฟอร์มใดบ้างนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ การตั้งค่ากฎการอัปเดตนะคะ ให้เราไปที่สินค้าคงคลังค่ะ กดคำว่ากฎการอัปเดตสต็อกนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกเพิ่มกฎการอัปเดตค่ะ พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราตั้งชื่อกฎการอัปเดตค่ะ ร้านค้าที่ต้องการอัปเดตสต็อกนะคะ ก็คือร้านค้าทั้งหมด หรือว่าเราต้องการเลือกแค่บางร้านค้าที่ต้องการอัปเดตสต็อกนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ถ้าเราเลือกเป็นร้านค้าทั้งหมดนะคะ เมื่อมีการเพิ่มร้านค้าเข้ามาใหม่นะคะ ร้านค้านั้นก็จะถูกเพิ่มในกฎการอัปเดตอัตโนมัตินะคะ ต่อมาค่ะ เอส เค ยู Merchant ที่ต้องการให้อัปเดตสต็อกนะคะ ให้เรากดเลือก เอส เค ยู Merchant ค่ะ แล้วก็เลือก เอส เค ยู Merchant ที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันค่ะ ในส่วนของจำนวนสต็อกอัปเดตนะคะ ในส่วนนี้อธิบายง่ายๆก็คือให้เราเลือกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนที่มีเครื่องหมายบวกเข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นการ fake สต็อกของร้านค้าขึ้นมาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเอาไว้สำหรับร้านค้าที่มีการเติมสต็อกอยู่ตลอดเวลานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดเลือกคลังสินค้าค่ะ ถ้าหากว่าร้านค้าใดนะคะ มีคลังสินค้าหลายที่นะคะ ระบบมันก็จะขึ้นคลังสินค้าให้เราทำการเลือกนะคะ แต่หากว่าร้านค้าใดไม่ได้มีคลังสินค้าหลายๆคลังสินค้านะคะ ระบบก็จะขึ้นเป็น default warehouse ให้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ มาในช่องกำหนดสินค้าเหลือน้อยค่ะ การกำหนดสินค้าเหลือน้อยนะคะ ก็คือการกำหนดสต็อกขั้นต่ำเพื่อป้องกันการขายสินค้าเกินค่ะ ให้เราเปิดปุ่มนะคะ เมื่อสต็อกพร้อมขายต่ำกว่า สิบ ชิ้น จะแก้ไขสต็อกของร้านค้าที่ต้องการอัปเดตเป็นศูนย์ค่ะ ยกเว้นร้านค้าใดนะคะ สมมุติว่า เราขายสินค้าบน Shopee บน Shopee นี่ขายดีมากเลยใช่ไหมคะ ให้เรายกเว้นร้าน Shopee เอาไว้ค่ะ เมื่อสต็อกพร้อมขายต่ำกว่า สิบ ชิ้นใช่ไหมคะ แล้วร้านอื่นๆก็จะขึ้นเป็นศูนย์ค่ะ ยกเว้นร้าน Shopee นะคะ และเมื่อสต็อกมีสินค้าต่ำกว่า ห้า ชิ้นนะคะ ระบบก็จะแก้ไขสต็อกของร้านค้าที่ต้องการอัปเดตทั้งหมดค่ะเป็นศูนย์ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าสินค้าบนร้าน Shopee ที่มีการยกเว้นไปแล้วนะคะ สินค้าเหลืออยู่ ห้า ชิ้นนะคะ ระบบก็จะทำการปรับสต็อกให้กลับเป็นศูนย์นะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะในส่วนนี้นะคะ ระบบก็จะ pop up ขึ้นมาว่าการแจ้งเตือนการสร้างกฎใหม่อัปเดตสต็อกทันทีหลังจากสร้างกฎสำเร็จหรือไม่นะคะ ให้เรากดบันทึกและอัปเดตทันทีนะคะ หลังจากที่เราสร้างกฎการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ มาในหน้านี้ค่ะ ให้เราทำการเปิดสถานะให้เป็นปุ่มเขียวนะคะ ของกฎที่เรามีการสร้างค่ะ เพียงเท่านี้การสร้างกฎการอัปเดตก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ร้านค้าก็จะสามารถซิงค์สต็อกสินค้าแต่ละแพลตฟอร์มได้แล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท BigSeller ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ